บทที่ สี่ โลกสังคมน่ารู้ ตอนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐ ความหมายของรัฐ ชาติ ประเทศ รัฐ หมายถึงชุมชนทางการเมืองที่ประกอบด้วยดินแดนที่มีอาณาเขตแน่นอน มีประชากรอาศัยอยู่ โดยมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง ภายใต้การบริหารของรัฐบาล ชาติ หมายถึง ชุมชนของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน โดยมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ และมีความผูกพันทางวัฒนธรรมร่วมกัน ประเทศ หมายถึง ดินแดนที่บ่งชี้ให้เห็นถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ เช่น ทะเลทราย เกาะ ความแห้งแล้ง ดินฟ้าอากาศ และแม่น้ำ เป็นต้น รูปแบบของรัฐ หนึ่ง รัฐเดี่ยว หมายถึง รัฐที่มีรัฐบาลกลางเพียงรัฐเดียวในการบริหารประเทศ เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ไทย สอง สหพันธรัฐหรือรัฐรวม หมายถึง รัฐที่มีรัฐบาลสองระดับ คือรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นของแต่ละรัฐ รัฐบาลกลางเป็นผู้ใช้อำนาจในกิจการที่เกี่ยวข้องหรือกระทบกระเทือนต่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ เช่น การทหาร การคลัง การต่างประเทศ รัฐบาลท้องถิ่นจะมีอำนาจในกิจการที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นของตนเอง เช่น การศึกษา การสาธารณสุข การไฟฟ้า การรักษาความสงบเรียบร้อย ประเทศที่ปกครองแบบรัฐรวม เช่น อเมริกา รัสเซีย มาเลเซีย ประมุขของรัฐมีสองแบบคือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์เป็นประมุข เรียกรัฐแบบนี้ว่าราชอาณาจักร เช่น อังกฤษ ไทย ญี่ปุ่น สเปน กัมพูชา มาเลเซีย สอง ประธานาธิบดี เรียกรัฐแบบนี้ว่าสาธารณรัฐ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมัน จีน เกาหลีใต้
การจัดการภายในรัฐ การบริหารราชการแผ่นดินของไทยแบ่งออกเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง การบริหารส่วนกลาง ประกอบไปด้วย สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง ทบวง กรม มีความเป็นเอกภาพ แต่ตัดสินใจล่าช้า สอง การบริหารส่วนภูมิภาค ได้แก่ จังหวัด อำเภอ เป็นการแบ่งแยกอำนาจจากส่วนกลาง สาม การบริหารส่วนท้องถิ่น เป็นการกระจายอำนาจประชาชน มีอำนาจตัดสินใจเอง รวดเร็ว แต่ขาดเอกภาพ มี ห้า รูปแบบได้แก่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง เมืองพัทยา สาม เทศบาล สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ห้า องค์การบริหารส่วนตำบล รูปแบบการปกครองแบ่งตามจำนวนคนที่ปกครอง หนึ่ง คนเดียวปกครองได้แก่ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ คือกษัตริย์เป็นผู้ปกครอง เผด็จการ คือคนธรรมดาเป็นผู้ปกครอง สอง กลุ่มคนปกครองได้แก่ อภิชนาธิปไตย คือกลุ่มชนชั้นสูงทำการปกครอง คณาธิปไตย คือทหารและกลุ่มคนที่มีฐานะทางสังคมด้อยกว่าทำการปกครอง คอมมิวนิสต์ คือมีพรรคการเมืองปกครอง สาม คนส่วนใหญ่ปกครอง คือประชาธิปไตย